วันนี้มาแนะนำคาเฟ่เปิดใหม่ครับ ชื่อร้านชอบ อยู่แม่โจ้ครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ขับเลยไปนิดนึง มี ลานจอดรถกว้างๆเลยนะครับ อันนี้ร้านซามูไรหมูกระทะนะครับ สังเกตฝั่งตรงข้ามคือแบตเตอรี่แม่โจ้ ขวามือนี่เป็นโรงพักสันทรายนะครับโรงพักแม่โจ้โรงพักแม่โจ้ไม่ใช่โรงพักสันทรายนะเป็นโรงพักแม่โจ้พอเลยโรงพักแม่โจ้ปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับเข้ามาในซอยนี้ ลานจอดรถด้านหน้ามีไม่เยอะนะครับ ชะลอรถแล้วก็ดูลานจอดรถตรงนี้ถ้ารถเต็ม ให้เลยไปนิดนึงครับเลยไปประตูสอง ประตูสองแล้วลานจอดรถกว้างมากนะครับ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดผมไม่รู้ว่าเขาจะจัดโซนการเข้าออกแบบไหนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยรถก็สามารถเข้าได้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้เข้าหรือเปล่า ก็จัดสวนหย่อม ได้สดชื่นนะครับจัดสวนหย่อมได้สดชื่น มีสวนหย่อมอยู่หน้า ก่อนที่จะถึงตัวร้านกาแฟนะครับชื่อร้านชอบนะครับชอบกาแฟ ชอบ Coffee ชอบ ชอบ Coffee ชอบอะไรกัน ชอบคาเฟ่ ก็ CHOM อันนั้นชมนะครับถ้าชมนี่จะอยู่ใกล้กับสนามบินแต่ชอบเนี่ยอยู่แม่โจ้ ใกล้เคียงกันนะครับเขียนใกล้เคียงกัน ก็มีสวนหย่อมร่มรื่นครับ เดินเข้ามาถึงก็จะเจอกล้วยไม้ แล้วก็มีโต๊ะอยู่3ชุด ประมาณนี้นะครับ กล้วยไม้จริงนะ โชคดีที่ว่าเชียงใหม่อากาศหนาวแล้วนะครับช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปดูในร้าน แต่ก่อนจะเข้าไปเดินดูรอบๆร้านก่อน ก็ มีทั้ง outdoor และปรับอากาศนะครับ ห้องน้ำ ชายหญิงนะครับ แยกชัดเจนนะครับ พาไปดูลานจอดรถก่อนกว้างมากนะครับ กว้างมาก ถ้ามาจากในเมืองนะครับ มุ่งหน้ามามหาลัยแม่โจ้ จะเจอสี่แยกไฟแดง ซ้ายมือจะเป็นสถานีตำรวจนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับ เลยสถานีตำรวจไปนิดเดียวเอง บรรยากาศประมาณนี้ ก็ร่มรื่น มีมุมกาแฟหลายๆมุมให้เรานั่งจิบกาแฟนะครับ จะพาเข้าไปดูในร้าน ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับ วันนี้ 16 พฤศจิกายนนะครับ ของผม นั่งเลย ไม่ ผมจะให้ดูมุม ก็หลังจากสอบถามข้อมูลร้านเปิดปิดกี่โมง หยุดวันไหนเปิดวันไหน ตอนนี้ร้านยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ ยังบอกไม่ได้ที่รู้ๆก็คือเปิดประมาณ8 โมงอยู่นะครับ ช่วงนี้เปิดประมาณ8 โมง แล้วก็ ในตัวร้านเนี่ยยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ ยังจะต้องเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใส่อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ ข้อมูลก็เลยยังไม่มีนะครับ แต่เข้ามาเที่ยวได้นะครับ เขาบอกเขาอยากจะเปิดขายกาแฟก่อน อยากให้คนเข้ามาเที่ยวดูก่อนนะครับ โอเค ช่องนี้ไม่เคยผิดหวังครับ เรื่องเที่ยวคาเฟ่นะครับสำหรับร้านกาแฟ ถนนที่ผมบอกนะครับ สามารถทะลุกันได้ แต่ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิดเป็นทางการ แต่เข้ามาเที่ยวได้มาอุดหนุนกาแฟได้ โอ้สุดๆเลยคือกาแฟแก้วละ 45 บาท ที่ผมดื่ม ผมสั่งอเมริกาโน่แก้วละ 45 บาทนะครับ ที่นี่เมื่อกี้3แก้ว100 กว่าบาทถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ ราคาดีมาก เจอกันคลิปหน้าครับ